ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตะสัมมาสัมธธพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ได้เวลานั่งสมาธิภาวนาให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธิให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาข,าขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาวางทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาตั้งใจฟังธรรมรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธในใจพุทโธนั้น หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีมาสีอสงไขยแสนมหากับจึงได้ตัดสู้เป็นพระพุทธเจ้าที่ว่าพุทธโธนี่แหละเมื่อเรานึกอุบายพุโทโธให้จิตใจเราจดจ่ออยู่ในอุบายนั้นไม่ให้จิตใจคิดไปในที่ต่างๆ เรียกว่ารวมจิตรวมใจเข้ามาภายในจิตใจคนเหล่านั้นถ้าหากว่าไม่รวมไม่สงบยังไม่เข้าใจในการปฏิบัติธรรมะในทางพุทธศาสนาเพราะว่าตามธรรมดาจิตใจคนเหล่านี้มีสังขารมานกิเลสมาน คอยทำให้จิตใจนี่คิดฟุ้งซ่านไปในอดีตอนาคตภายนอกออกไปไม่มีที่สิ้นสุดพระพุทธเจา้าพระองค์ทรงตัดว่าตัณหาตัณหาในใจมนุษย์คนเรานั่นแหละมันพาให้จิตใจว่าวุ่นอยู่ตลอดเวลาจงตัดกระแสแห่งตัณหาเราออกไปทั้งหมด รวมกําลังเข้ามาตั้งมั่นในจิตใจคำว่าจิตใจได้แก่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่เราฟังธรรมเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงอยู่ก็คือนั่นแหละจิตใจอยู่ที่นั่นจิตใจนั้นไม่ต้องไปหาเป็นรูปร่างสีสันฐานอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีจิตนั้นเป็นธาตุมันอ่าน เป็นนามธรรมเป็นมโนธาตุมโนธาตุมโนธรรมไม่ต้องหาเป็นก้อนเป็นหน่วยไม่มีแต่ว่ามันมาอาศัยอยู่ในโูกประคันร่างกายของมนุษย์ก็เป็นเรื่องมนุษย์ไปจิตนั้นเปรียบอย่างหนึ่งก็เหมือนกระาธาดลมาธาตุอากาศ ธาตลมนั้นเวลามันพัดมาแรงแๆเอาต้นไม้หักไปบ้านเรือนมนุษย์คนเราก็หักพังไปได้แต่ลมนั้นจะหาเป็นตัวไม่มีเมื่อมันรวมกำลังกันเข้าแล้วมีกำลังแรงเจตผู้โรู้โยภายในนี่ก็เหมือนกัน เวลามันคิดเป็นบุญก็เป็นบุญเป็นกุศลไปได้ตลอดทางถ้ามันคิดเป็นใจบาปขึ้นมาแล้วอะไรอะไรก็บาปไปทั้งนั้นฆ่าสัตว์ไม่บาปฆ่าคนก็ไม่บาปนี่คือว่าจิตมันเมื่อมันรุนแรงไปในทางบุญทางบาปไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้พวกเราทั้งหลายภาวนารวมจิตรวมใจเข้ามาภายในแล้วสิ่งใดที่เป็นบาปบาปทางกายก็ตามบาปทางวาจาก็ตามบาปทางจิตก็ตามไม่ให้คิดไปตามดับเสียละเสียปล่อยวางเสียแล้วก็รวมกําลังจิตใจให้มาตั้งมั่น โยในองค์พุทธโธพุทธโธพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์พุทธโธเมื่อเราลำลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยบารมีธรรมของพระพุทธเจา้าที่ท่านมาบำท่านบำเพ็ญมายอมบันดมบันดาลให้จิตใจเรานี่แหละมีความเชื่อมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสง แล้วจะพาให้ตัวเราทุกคนนี่แหละตั้งใจปฏิบัติธรรมภาวนาให้เจริญงอกงามไม่ว่าจะทำอะไรทำบุญสุนทานก็ตั้งอกตั้งใจทำไหว้พระสวดมนต์ก็ตั้งใจไหว้พระบริกรรมภาวนาพุทธโธก็ตั้งใจบริกรรม หรือบริกรรมบทใดข้อใดอันใดก็าตามเมื่อเรานึกเราจะเริญสิ่งนั้นแล้วก็ให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายไม่ให้ใจมันร้อนด้วยกิเลสราคะร้อนด้วยกิเลสโทสะโมหะไม่เอาละทิ้งไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริมมันก็หยุดอยู่แค่นั้นดับอยู่แค่นั้น แต่ถ้าว่าจิตใจเราไม่ภาวนาไปเสริมสร้างความโกรธความโลภความหลงขึ้นมาแล้วไม่มีที่สุดที่สิ้นเรียกว,ว่าเอาไฟเผาตัวเองหนึ่งแล้วก็เผาบุคคลผู้อื่นเผาโลกเผาบ้านเลือนคนอย่างนั้นแหละจิตนี้เหมือนกันท่านจึงให้มีความสงบตั้งมั่น รวมใจลงไปทุกลมหายใจเข้าออกและทุกลมหายใจเข้าออกก็ให้เตือนจิตใจดวงนี้ว่าอันความตายมันไม่ใช่อยู่ไกลมันมีอยู่แค่ลมหายใจเข้าและออกนี่แหละถ้าลมหายใจเข้าไปนี้ออกมาไม่ได้เราก็ตายหรือหายใจออกไปแล้ว เกิดติดขัดอะไรขึ้นมาสูตรลมหายใจเข้าไปไม่ได้ก็ตายเหมือนกันมรณะภัยคือความตาย <c oughs> <c oughs> นี่มีเป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการแล้วคนเราก็มักจะไปเข้าใจว่าอายุวันคืนเดือนปีนั่นแหละ เป็นอายุของคนเราแท้ที่จริงก็คือลมหายใจนั่นเองเมื่อลมหายใจยังมีอยู่ก็ยังมีชีวิตมีอายุอยู่ถ้าหมดลมหายใจที่ไหนแล้วก็ตายแน่แน่ไม่ต้องอวดดีอวดดีกับความตายไม่ได้เราต้องรีบทำดีประพฤติดีพูดดีคิดดี ภาวนาพุทโธในใจให้ดีละกิเลสความโกรธในใจให้หมดสิน้นละกิเลสความโลภในใจให้หมดสิน้นละกิเลสความหลงในใจให้หมดสิน้นเมื่อกิเลสในใจไม่หมดไม่สิน้นเราจะไม่ถอยความเพียรเราจะนั่งภาวนาเดินจงกรมภาวนายืนภาวนาจะไม่เห็นแก่หลับแก่นอนตั้ง ใจอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเจตใจดวงนี้จึงจะมีความชื่นบานเบิกบานในการประพฤติธ,ธรรมปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมะนั้นต้องอาศัยสติความระลึกได้ละลึกโยเสมอเสมอในใจให้มันต่อเนื่องกันไปไม่ให้ขาดระยะ ทามันขาดระยะแล้วก็ไม่มีกำลังทามันต่อเนื่องกันได้ไม่ว่าภาวนาบทใดข้อใดก็ย่อมยังจิตใจของตนให้สงบระงับได้บางคนก็กำหนดอะไรก็ไม่แน่นอนแล้วก็ทำไมจิตใจจึงไม่สงบก็เพราะมันไม่ต่อเนื่องและไม่เอาจริงเอาจังในจิตใจนั่น ถ้านึกอะไรอุบายใดก็ตามถ้ามันแนว่วแน,วแนว่มัน่นคงไม่หลงไหลไปตามมารกิเลสสังขารมารจิตสังขารกิเลสราคะโทสะโมหกะกับพวกมารทั้งนั้นมันคอยฆ่าคอยทำลายคุณงามความดีของคนเราที่ทำมาแลว้วก็มักจะมาฆ่ามาทำลาย แล้วมันก็มักจะห้ามปรามไม่ให้ทำความดีต่อไปอีกจะนั่งภาวานาฟังเทศฟังธรรมมันก็พาให้จิตใจวกแวกวันไว้สันสะเทือนรุ่มหลงมัวเมาอยู่ตลอดเวลานี่จะต้องตั้งใจของเราขึ้นมายกกายยกจิตยกกายยกจิตก็คือว่าตั้งจิตให้มั่นคง กายวาจาจิตให้มันเป็นสามาคีกันเราทำบุญวาจาก็ให้เป็นบุญใจจะคิดอะไรก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลให้มันดีไปทั้งหมดนะภายนอกภายในแล้วผลสุดท้ายจิตใจนั้นจะได้สงบประงับเย็นสบายลงไป ไฟลาคะก็ดับไปแล้วไฟมอรนรกลไฟลาคะไฟโทสะก็ไฟมอรนรกไฟโมหะก็ไฟมอรนรกมัวมันลกไม่ใจบุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้นก็เดือดร้อนวุ่นวายพระพุทธเธจ้าท่านดับไฟมอนนรกด้วยการปฏิบัติภาวนา พระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านดับไฟม่อนลกคือละกิเลสลาคะโทสะโมหะถ้ามันดับไปมันดับถ้ามันเย็นลงไปเมื่อดับได้ทำลายลงได้ก็ไม่ต่อเติมส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นมาใหม่สิ่งใดละวางได้แล้วก็อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก พยายามตั้งจิตในปัจจุบันนี้เป็นต้นไปให้ใจใสสะอาดใจมนุษย์คนเหล่านี้เ่นว่าเป็นแก้วมณีโชตแก้วมณีโชตภายนอกสู้แก้วมณีโชตใจไม่ได้คือให้ใจของเราใสาย,ยิ่งกว่าแก้วโลกแก้วในทางธรรมคือใจผ่องใสสะอาด มั่นคงหนักแน่นอยู่ในธรรมปฏิบัติไม่ว่าเมื่อใดเวลาใดรู้สึกตัวขึ้นมากดตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานึกน้อมอยู่ในใจสอนใจของตนอยู่ทุกเวลาคนอื่นผู้อื่นแนะนำสั่งสอนฟังเทศน์นั้นเป็นการเป็นเวลาแต่ถ้าหากว่าจิตใจของตัวเอง มีสติมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารจนเกิดยานอันวิเศษละกิเลสในใจของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปอันนี้ไม่มีเวลาเมื่อใดเวลาไหนก็ภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออกจะนึกจะเจริญอะไรก็มีโอกาสมีเวลา เวลาเต็มเปลี่ยมอยู่ทีเดียวชื่อว่าภาวานาอยู่ทุกขณะทุกเวลาเป็นผู้ไม่ประมาทผู้ประมาทคือว่าเล่นเลอ่อเพลอเลอขาดสติสัมปชัญญะชื่อว่าผู้ประมาทคนประมาทนั้นมักจะผิดพลาดคิดผิดพูดผิดทำผิดขาดพลังอยู่เสมอคือว่า มันประมาทในจิตนั่นแหละจิตนี้ขาดสติผู้ตักเตือนสตินั้นท่านว่าผู้ตักเตือนผู้บอกไม่ใช่ปล่อยให้จิตมันเป็นไปคิดไปเองปรุงไปเองต้องมีสติสตินั้นเปรียบเหมือนที่เลี้ยงนางนมดูเด็กไม่ให้มีภัยอันตราย เรียกว,ว่าเตือนเตือนรักษาเมื่อขาดสติเมื่อใดเวลาใดจิตคนเรามันก็ลอยเลื่อนออกไปภายนอกคิดถึงบ้านทั้งทงที่บ้านมันไม่คิดถึงเราคิดถึงเรือนเรือนมันไม่คิดถึงเรา คิดถึงวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรที่สมมุติว่าเป็นสมบัติของตัวเองแต่สมบัติเหล่านั้นมันไม่ได้คิดถึงเราเราไปคิดถึงเขาต่างหากถึงมันต่างหากแล้วความผิดมันอยู่ที่ไหนผิดอยู่ที่เราเนี่ยผิดที่เราไปหลงจิตเรามันหลงโลกไม่ใช่โลกมาหลงเราคิดดูให้ดีก็แล้วกัน เนั้นต้องรวมจิตรวมใจให้สงบตั้งมั่นลงไปสติความระลึกได้สตินี้มีมากเท่าไหร่ก็ดีสติปัฏฐานพระพุทธองค์ท่านให้ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมก็คือกายวาจาจิตระลึกอยู่ที่นี่รวมมาอยู่ที่นี่ สติปัฏฐานสี่มหาสติปัฏฐานเมื่อละเลิกอยู่ที่นี่พิจารณาอยู่ที่นี่จิตใจมันก็มีกำลังมีกำลังที่จะทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเมือ่อจิตใจมีความปีติมีความยินดีมีความพอใจในการประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วอะไรอะไรทุกอย่างในตัวของบุคคลทั้งกายทั้งจิต มันทำได้ปฏิบัติได้หมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าหาว่าจิตใจอันนี้ไม่ตั้งมันเป็นสมาธิขาดสติภายในเอาละ่ะบัดนี้ก็วุ่นวายไปหมดเพราะอะไรก็เพราะว่ากิเลสมานสังขารละมานมันเอามาหลอกลวงให้คนเราลุ่มหลงลืมภาวนาไปลืมพุโทโธไป เมื่อลืมพุทธอลืมภาวนาม,มันก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างผลที่สดก็หลงไหลจิตมันก็ไหลเลื่อนอยู่ไม่ได้ดิ้นลนวุ่นวายไปตามกามะตัณหาภวะตัณหาวิภาวะตัณหาพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทำลายตัณหาทั้งหลายท่านฆ่ากิเลสให้ตายคายกิเลสให้ออก ไม่ต้องไปหาเครื่องมาผูกพันธนาการอีกต่อไปทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกบอกกรรมาฐานคือความตายให้ใจรู้ไว้วันนี้แน่ความตายมันอยู่ที่ลมเข้าลมออกนี่ลมเข้าไปเดี๋ยวนี้ถ้าติดขัดขึ้นมาก็ตายละลมออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย ความตายมันอยู่ที่นี้อะไรมันตายธาตุดินน้ำไฟลมมันตายจิตใจนี้มันไม่ตายถ้ากิเลสลาคะโทสะโมหะยังมีอยู่ตายเมื่อใดออกจากร่างนี้เมือ่อใดก็ไปแสเวงหาร่างใหม่พบใหม่ชาติใหม่ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดวนเวียนอยู่อย่างนี้เรียกว่าวัฏตะสงสาร อย่าให้มันมาผูกมัดลัดลึงในใจอีกต่อไปรวมใจให้เข้ามาตั้งภายในให้ใจมีกำลังมีพละกำลังศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นภาละกำลังที่จะไม่ยอมให้กิเลสความโกรธโลภหลงมานอนเรื่องอยู่ในหัวใจได้ เรียกว่าภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลาไม่ยอมให้อำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงมาครอบงำจิตใจได้ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปมาทางไหนก็ตามภาวนาอยู่ตลอดกาลมองเห็นความตายอยู่ทุกเวลาเมื่อมองไม่เห็นความตายอยู่ทุกเวลา เมื่อเกิดมีใครตายขึ้นมาจิตอันนี้กดตื่นทะเลอศทะล่าเพราะมันไม่มองเห็นความตายภายในถ้ามองเห็นความตายภายในแล้วชีวิตของแต่และบุคคลมันตายมาโดยลำดับลำดับคือว่าตายที่มันปิดบังความตายที่ปิดบังคนเรามองไม่เห็น ตายจากเด็กมาเป็นหนุ่มตายจากหนุ่มมาเป็นกลางคนตายจากกลางคนมาเป็นคนแก่คนชราตายหมดลมหายใจในมรณะนะภัยมันมีอยู่มันปิดบังไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นแล้วก็เข้าใจวาโนู้นอีกกี่สิบปีข้างหน้าเราจึงจะตายมันตายอยู่ทุกเวลาตายวันตายคืน ตายชั่วโมงนาทีวินาทีมันตายอยู่ตลอดเวลามันแก่อยู่ตลอดเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสติปัญญาของเราเองมันตามไม่ทันพิจารณาไม่ทันจึงรู้ไม่ได้เอาไม่ได้ความจริงตายมันก็ตายอยู่ทุกเวลาเจ็บมันก็เจ็บอยู่ทุกเวลา ขึ้นเชื่อว่าโรคประขันมันไม่เจ็บไม่มีนั่งนานหน่อยก็เจ็บขึ้นมายืนขึ้นไปหน่อยนานหน่อยก็เจ็บเดินไปสักหน่อยก็เจ็บขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ดื่มน้ำเดี๋ยวก็บริโภคอาหารเดี๋ยวก็สูบบุหรีกินมาอมเมี่ยงมันเยียวยาอยู่ตลอดเวลายาไปยามายาไม่ไหวแล้วก็ตาย ตายแล้วเอาอะไรไปมีลูกเอาลูกไปได้ไหมมีหลานเอาหลานไปได้ไหมมีเงินทรัพย์สินเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาไปได้ไหมไม่เห็นมีใครเอาไปได้ก็ทิ้งไว้ในโลกให้ผู้เขายังมีชีวิตอยู่เท่านั้นจิตใจเรานี่สำคัญจงภาวนาดูให้ดี รวมใจให้มาตั้งมัน่นจริงๆฝึกฝนจิตใจดวงนี้แหละทุกขณะทุกเวลาเรียกว่าฝึกฝนอบลมฝนไว้ฝึกไว้อบลมไว้ให้มันเกิดความรู้ความฉลาดให้มันทันการเวลาเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมาไม่ต้องไปร้องไห้น้ำตาไหล มันจะตายก็เป็นเรื่องของธาตุดินน้ำไฟลมมันตายต่างหากไม่ใช่เราตายไม่ใช่จิตตายไม่ใช่ทานศีลภาวนาเราตายมันธาตุดินน้ำไฟลมเขาตายช่างมันเถิดมันเจ็บก็ไม่ต้องบน่นทุกข์ไม่ต้องบน่นอดทนเอาเมื่อมันทุกข์กายก็ไม่ต้องบน่นอดทนเอามันทุกข์ใจไม่ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาะ ก็ไม่ต้องบ่นอดทนเอาอการอดทนนั่นแหละมันจะได้ปัญญาได้วิชาความรู้ขึ้นมาจะได้ตัดตัดกระแสะอารมณ์นั้นขาดไปเมื่อตัดกระแสะอารมณ์ขาดไปก็จิตใจก็สบายเมื่อใจสบายกายก็มักจะสบายไปด้วยคนเราเป็นอย่างนั้นถ้าว่าใจไม่สบาย ร่างกายก็พลอยไม่สบายไปด้วยมันเกี่ยวโยงกันจึงให้พากันภาวนาทำจิตทำใจรักษาจิตใจให้เย็นสบายทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกเิริยาบททั้งกลางวันกลางคืนระวังรักษาจิตใจไม่ให้ไปทุกไปร้อนแทนคนโน่นแทนคนนี้เอาใจของตัวเองหันให้ได้ ให้มันสงบหลังงอับเย็นสาบายลงไปแล้วก็มันละกิเลสในใจของเราเองไม่ต้องไปละกิเลสคนอื่นกิเลสคนอื่นมันมีเต็มโลกจะตามไปละได้ที่ไหนคนมันก็มีกิเลสเต็มตัวเต็มใจทุกคนสัตว์สิิงเดรัจฉานมันก็มีกิเลสเต็มตัวอยู่ทุกตัวสัตว์ตัวคน สัตว์ที่ตกอยู่ในนรกอเวจีมันก็กิเลสเต็มอยู่ในหัวใจบาปกรรมมันเต็มอยู่อย่างนั้นแหละหน้าที่ของเราผู้ภาวน,นาจงเตือนตนด้วยตนเองเมื่อตนเตือน,ต,อนตนด้วยตนเองได้ก็เตือนอยู่ตลอดเวลาภาวน,นาได้ทุกเวลา เดินก็ภาวนาเดินก็ภาวนาอยู่ที่นี่ก็ภาวนาไปที่อื่นก็ภาวนาเรียกว่าเตือนตนด้วยตนเองสิ่งใดดีมีประโยชน์ก็รีบทำสิ่งใดชั่วช้าลามกก็ไม่ควรทำไม่ควรพูดไม่ควรคิดพุดทโธพุทโธในใจดีกว่าทำจิตใจให้องค์อาจกล่าหาญ บำเพ็ญภาวนาอยู่ในจิตในใจของตนให้ได้ตลอดเวลานั่นแหละสาวกของพระพุทธเจ้าท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วทุกคนก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูบชาภาวนาละกิเลสให้หมดไปสิ้นไป ดังแสดงมาก็ส้มคูรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนีสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภว,วัตวันตราโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาธนาสิริสนิจังวุทธ,ธาปัจายิโนยัตตาโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภาลัง